เริ่มมาผมก็เริ่มสร้าง map โดยการใส่ชื่อเมืองว่า นี่แหละ โอเคพอเริ่มมาก็โอ้เป็นดินแดนที่สวยมากมีทั้งน้ำแข็งป่าไม้และทะเลทราย ตรงนั้นโอ้ตรงนั้นเหมือนผมเห็นอะไรด้วยต้องรีบตัดไม้ ผมเลยใช้เวลาในการตัดไม้ ตัดโดยที่ไม่ไปหยุดพัก แล้วก็คิดมาได้ว่าเออตัดกับมือคงแหกแน่ หรือ crafting table เพื่อมาทำ pickaxe และขวานนี่แหละครับ เราไปตีหมีแม่มันก็ไล่ตีผม ผมเลยหนีไปจนไปเจอปราสาทว่ายน้ำไปโดนซอมบี้เด็กไล่ตามอีกโอ้ยกรรมจริงๆ ลงไปเก็บของด้านล่างดีกว่าขี้เกียจเสียเวลาทะเลาะกับเด็ก เออโอ้ ตรงนั้นมีหมู่บ้านด้วย เก็บเสร็จค่อยไป ผมเลยรีบวิ่งไปหมู่บ้าน NPC นี่แหละครับ วิ่งมาปั๊บโอ้ยหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ เริ่มลักขโมยของ เอามาให้หมดของฉัน แล้วก็เจอของ แล้วเผลอไปตี NPC จึงมีเรื่องกับ iron golem ผมจึงวิ่งหนีมันไปแอบในที่เล้าแกะ และในทันใดนั้นเอง ผมก็คิดว่าผมมีเกราะกับแอปเปิลทอง ผมจึงคิดสู้ จ้า แน่นอนครับผมตาย